สวัสดีครับ FC นะครับ เข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับเนาะ หน้าบ้านลุงนะครับ ก็มีแอดมินนะครับมาทำงานนะ แต่วันนี้ก็เงียบนะครับ เงียบ แต่บ้านมาต่อยก็เปิดอยู่นะครับ ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้นะครับเนาะ ทางบ้านช่างพงนะครับ หรือแม่มาต่อยนะครับ จะย้ายนะครับเนาะ จะย้ายของนะครับ ย้ายของไปนู่นนะครับ โอ้ ถ้าตรงนี้ย้ายไปเนี่ย ก็หมายความว่าตรงนี้จะไม่มีเหลือนะครับ แล้วก็จิมมี่ก็ย้ายของไปแล้วนะครับ เหลือแต่บ้านก็ ถ้าย้ายออกไปอีกนะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่หลังกลางก็คือช็อปของมาริพีทเก่านะครับ ก็จะเหลืออยู่นะครับ เนี่ย จะเหลืออยู่สองหลังนะครับ ถ้าย้ายไปนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นบ้านร้างนะครับเนาะ ตรงโน้นนะครับ บ้านร้างของทางนี่นะฮะ ตรงโน้นจะเหลือตรงโน้นนะครับ พรุ่งนี้ก็ที่ทางช่างพงเขาจะมาย้ายของไปนะ นี่นะครับ แล้วก็ติดตามด้วยทางลุงจิมมี่นะครับเนาะ ก็จะย้ายนะครับเนาะ ขนของไปแล้วนะครับ จะไม่เหลือแล้ว แล้วก็เหลือช็อปมาริพีทเก่านะ ที่อยู่เนาะ อยู่ทางนี้นะครับ ก็แถบนี้พูดกันง่าย ๆ ว่าหมดนะครับ หมด หมดเลยนะครับ ไม่มีคนอยู่แล้ว ว่าง่ายๆ ก็เหลือแต่ที่เหลืออยู่ข้างในนู้นนะครับเนาะ ก็ยังเหลืออยู่ ยังไม่ไปขนย้าย ถ้าเราไม่ย้ายเนี่ย เราก็จะเสียค่าเช่านะครับ ที่อยู่เนาะ มันก็เลยจำเป็นที่ต้องรื้อออกนะครับ อาจจะไปตั้งที่นู่นหรือยังไงก็ว่าไปนะครับ นี่เนาะ แต่ทางเนี้ยเขาไม่ย้ายอยู่แล้ว เพราะมันเป็นที่ของเขานะครับ ทางกาแฟกกอกนะ ของคุณกินะครับ คงไม่ ก็เอาทิ้งไว้นี่นะครับเนาะ เพราะว่าเผื่อมีอะไรนะครับ ก็ได้มาขายได้ต่อนะครับเนาะ เผื่อช่วงเจริญช่วงพีคนะครับ นี่ก็คือทางบ้านลุงนะครับเนาะ ก็ลุงก็ยังคงอยู่แหละเนาะ ยังคง ยังไม่ไปนะครับ เขาก็ยังมีที่ทำงานอยู่นะครับ เนี่ย ที่ทำงานอยู่เนาะ ก็สงบเงียบดีนะครับเนาะ สงบเงียบดี เราก็อยู่กันตามภาษา เดี๋ยวป้าซอนะครับเนาะ ป้าซอแกก็จะย้ายมาอยู่ข้างนอกนะครับ นะครับ เห็นว่าทาง แดจังกึมนะครับ เขาจะย้ายนะครับ ย้ายขนของออกไปทีนี้ขนของไปแล้วก็เหลือแต่ ห้องว่างเปล่าๆนะครับเนาะ เดี๋ยวป้าซอนะครับ ป้าซอก็จะ ย้ายมาอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงนี้นะครับเนาะนี่ ย้ายมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็ จะจัดเต็มชุดเลย เต็มสูบเลยนะครับเนาะที่มีของขายเยอะแยะแล้วคราวนี้เนาะเพราะกว้างขวางแล้วนะครับ แล้วก็มีห้องนอนในตัวด้วยโอ้โหนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับเนาะ มีครบทุกอย่าง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ข้างนอกนี่ไอ้ที่เป็นลายๆนี่แหละ ที่ป้าซอจะย้ายออกมานะ เห็นไหม สวยงามนะครับ ก็ออกมาข้างนอกนี่ก็จะมีนั่งเนึ่งโอ้มันจะดูดีมากนะครับเนาะ กันแดดกันลมกันฝนอะไรก็ดูดีกว่าทางนู้นนะครับ มีห้องนอนมี จัดอาหารมีโต๊ะเตอะจัดเอาโต๊ะเตอะมาวางก็จะดูเข้าท่านะครับ ตรงนี้ก็จะติดถนนเนาะมันก็จะขายของได้ดีด้วยนะครับ อาจจะ เห็นป้าซอบอกว่าจะจัดโอ้โหเป็น ร้านอาหารครบวงจรนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเนาะ จะได้มานั่งตรงนี้นะครับพักผ่อนนะครับ นี่แหละนะครับ ก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเปลี่ยนแปลงไป ใครไปก็ไปนะครับใครอยู่ก็ยังอยู่อยู่นะครับเนาะ ก็ยังอยู่กันอยู่ยังไม่หนีไปไหน ก็ขอให้ FC นะครับให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเนาะก็ยังอยู่ยังสู้ต่อไปที่นี่นะครับ ยังไม่ย้ายไปไหนเนาะ เหลือแต่คนที่อยู่ทางนี้นะครับก็เหลือแต่พอลลี่ทั้งตั้มอย่างนี้ใช่ไหมป้าซอแล้วก็มีแอดนะครับ มีทัพภูนะก็น่าจะอยู่แล้วว่าง่ายๆแล้วก็คนที่นี่ที่เขา ไปไหนยังไปไหนไม่ได้เนาะเขาก็ยังอยู่เพราะเขามีที่มีทางนะครับก็อยู่ที่นี่ก็ยังอยู่กันนะครับเนาะ คนที่ไปก็ไปนะครับคนที่ยังอยู่ก็อยู่นะครับเนาะก็ถือว่า ก็ยังไปไม่หมดซะทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ FC ที่ให้กำลังใจกัน นะครับ ก็ขอให้อย่าให้ตลอดไปนะครับเนาะ นี่ตะตรงตะต่อก็ย้ายหมดแล้วเนี่ยห้องนี้ก็ว่างนะครับนี่มาดูนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเช่าอยู่หรืออะไรอยู่นะครับเนาะทำ ขายของนะครับจัดให้มันเป็นตลาดนะครับเนาะทำให้มันเป็นตลาด ก็น่าจะดีนะครับคึกคักนะครับคนผ่านไปผ่านมาเพราะมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นทางผ่าน ห้องตูมตามนี่ก็ย้ายไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าวันหนึ่งนะครับที่มันเจริญขึ้นนะครับ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่เนาะ นี่เนาะ วันนี้อากาศนะครับเนี่ย อากาศรู้สึกว่า ครึ้มนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อากาศก็ดีทีเดียวแหละเนาะ เมฆมากนะครับ เมฆเยอะแยะมากมายแล้วก็ครึ้มๆนะครับ แต่ก็ลมมันไม่ใช่อบอ้าวนะลม อากาศกำลังดีเลยนะครับ FC นะ ที่นี่ ภูเหล็กไฟนะครับ มองเห็นนี่คือภูเหล็กไฟนะครับ นะ ก็น่าอยู่นะครับตรงนี้มันบรรยากาศมันได้ แล้วก็ วิวทิวทัศน์มันสวยนะครับ นี่เนาะ ก็อัปเดตให้เห็นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่นี่ความคืบหน้าก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแหละส่วนมากจะขนย้ายออกมากกว่านะที่นี่เนาะ คนมันก็ คนมีรถก็มาค่อยๆขนไปนะครับขนไปนู่นนะครับเนาะ เพราะยังไงเขาจะไปตั้งปักหลักปักฐานที่นู่นเนาะ คนที่ยังอยู่ก็อยู่กันนะครับอยู่กัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับ FC นะครับเนาะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแอดขอลงก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมาก อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยเป็นกำลังใจให้แอดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ FC ครับ